บทที่ ห้า แม่บทการปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายใน มีวัตถุประสงค์การเรียนรู้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักศึกษาสามารถอธิบายองค์ประกอบของแม่บทการปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายในได้ สอง นักศึกษาสามารถอธิบายวัตถุประสงค์และโครงสร้างของจริยธรรมของวิชาชีพตรวจสอบภายในได้ สาม นักศึกษาสามารถอธิบายองค์ประกอบของมาตรฐานการปฏิบัติงานวิชาชีพตรวจสอบภายในได้ อ่ะมาดูส่วนแรกกันนะครับนักศึกษา ส่วนประกอบของแม่บทการปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายในนะครับ นักศึกษาครับ ผู้ตรวจสอบภายในเนี่ยนะครับจะได้รับการยอมรับจากสังคมก็ต่อเมื่อ ตัวผู้ตรวจสอบภายในนั้นได้แสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติงานของตนอยู่ในหลักเกณฑ์ที่เชื่อถือได้ นะครับ สถาบันผู้ตรวจสอบภายในสากลหรือว่า ไอ ไอ เอ เนี่ยนะครับจึงได้กำหนด แม่บทการปฏิบัติงาน ของวิชาชีพตรวจสอบภายในนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะใช้เป็นกรอบหรือว่ากติกาสากล ที่ให้ผู้ประกอบวิชาชีพตรวจสอบภายในนั้นนะครับได้นำไปใช้และถือปฏิบัติ เมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายน คศหนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ ไอ ไอ เอ ก็ได้กำหนดแม่บทสำหรับมาตรฐานการปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายในขึ้นมา หรือว่าได้กำหนด framework ขึ้นมานั่นเอง นะครับ ซึ่ง framework นี้จะมี ห้า ส่วนนะครับ framework จะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนดังต่อไปนี้นะครับ ส่วนที่หนึ่งจะเป็นแถลงการความรับผิดชอบของการตรวจสอบภายใน นะครับ ซึ่งจะเป็นการสรุปความเข้าใจทั่วไปของความรับผิดชอบของการตรวจสอบภายในนะครับ ส่วนที่สองนะครับจะเป็นประมวลจรรยาบรรณนะครับ ประมวลจรรยาบรรณนี้จะเป็นการกำหนดมาตรฐานของการปฏิบัติงานของสมาชิก ไอ ไอ เอ และผู้ตรวจสอบภายในที่เป็นผู้ที่ได้รับใบวุฒิบัตรหรือว่า ซี ไอ เอ นะครับ ส่วนที่สามจะเป็นมาตรฐานการปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายในนะครับ จะเป็นการอธิบายหลักเกณฑ์ในการประเมินและการวัดผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสามประเภท เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับ ส่วนที่สี่นะครับก็คือมาตรฐานการตรวจสอบภายใน นะครับ มาตรฐานการตรวจสอบภายในนี้นะครับจะเป็นการตีความอย่างเป็นทางการของมาตรฐานการปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายในนะครับเพื่อเพื่อใช้เพิ่มหรือว่าเปลี่ยนแปลงมาตรฐานทั่วไปมาตรฐานเฉพาะหรือว่าแนวทางการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงานวิชาชีพตรวจสอบภายในนะครับ ส่วนที่ห้านะครับก็เป็นเอกสารเผยแพร่การปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิชาชีพตรวจสอบภายในนะครับซึ่งจะเป็นการระบุคำถามที่เป็นผลมาจากการปฏิบัติงานตามมาตรฐานของ ไอ ไอ เอ ที่ประกาศออกไปที่มีปัญหาบ่อยครั้งนะครับ มาตรฐานการปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายในนะครับจะแบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือ หนึ่ง มาตรฐานทั่วไป นะครับมาตรฐานทั่วไปนี้จะเป็นการกำหนดมาตรฐานโดยทั่วไปนะครับซึ่งผู้ตรวจสอบภายในควรจะปฏิบัตินะครับ สอง จะเป็นมาตรฐานเฉพาะนะครับเป็นการกำหนดมาตรฐานขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับซึ่งผู้ตรวจสอบภายในควรปฏิบัติตามเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานทั่วไป นะครับ สาม ก็คือแนวทางปฏิบัติงานหรือว่าไกด์ไลน์นะครับจะเป็นการอธิบายวิธีการอย่างเหมาะสมเพื่อให้บรรลุมาตรฐานทั่วไปและมาตรฐานเฉพาะนะครับ นักศึกษาครับ framework ทั้งห้าส่วนที่อาจารย์อธิบายมาเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นแถลงการความรับผิดชอบของการตรวจสอบภายใน ประมวลจรรยาบรรณมาตรฐานการปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายใน มาตรฐานการตรวจสอบภายในนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ไอ ไอ เอ หรือว่าสถาบันผู้ตรวจสอบภายในสากลเนี่ยนะครับได้รวบรวมเรื่องราวทั้งหมดนี้ไว้ในหนังสือสีแดงหรือว่า The Red Book นะครับกรอบมาตรฐานทั่วไปนะครับที่กล่าวไว้ใน The Red Book นั้นนะครับจะประกอบไปด้วยห้าส่วน นะครับกรอบมาตรฐานทั่วไปจะประกอบไปด้วยห้าส่วนนั่นก็คือรหัสที่หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย และห้าร้อย นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูในรายละเอียดกันต่อไปนะครับรหัสที่หนึ่งร้อยก็คือความเป็นอิสระในการปฏิบัติงานตรวจสอบรหัสที่สองร้อยก็คือความรู้ความสามารถทางวิชาชีพตรวจสอบรหัสที่สามร้อยก็คือขอบเขตของการงานตรวจสอบภายใน รหัสที่สี่ร้อยก็คือการปฏิบัติงานตรวจสอบภายในนะครับและรหัสที่ห้าร้อยก็คือการบริหารงานของฝ่ายงานตรวจสอบภายในนะครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกในแต่ละ รหัสนะครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับ framework หรือว่า มาตรฐานการปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายในตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นั้นนะครับ ก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับ ทั้ง ห้า ส่วนเนี่ยก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ ไอ ไอ เอ หรือว่าสถาบันผู้ตรวจสอบภายในสากลเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนแม่บทในการปฏิบัติงานการตรวจสอบภายในใหม่นะครับ สาเหตุที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ก็เพราะว่าต้องการเพื่อที่จะให้การปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายในนั้น สอดรับกับคำนิยามใหม่ของการตรวจสอบภายในนะครับ และให้มันสะท้อนถึงลักษณะการให้บริการการตรวจสอบภายในที่ขยายกว้างขึ้นนะครับ รวมทั้งการนำรูปแบบการบริหารความเสี่ยง การควบคุมและธรรมาภิบาลนั้นนะครับ เข้ามารวมไว้ในมาตรฐานการตรวจสอบภายในแนวใหม่ตามแนวคิดของโครโซนะครับ ซึ่งแม่บทที่เปลี่ยนใหม่นี้นะครับ ก็จะแบ่งแม่บทการปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายในนั้นนะครับ ออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกที่เขามุ่งเน้นไปเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของจริยธรรมนะครับ จริยธรรมหรือประมวลจรรยาบรรณของวิชาชีพตรวจสอบภายในนะครับ เป็นส่วนแรกที่สถาบันผู้ตรวจสอบภายในสากลเนี่ยนะครับ ได้เน้นเป็นอันดับแรกก็คือในเรื่องของจริยธรรมของผู้ตรวจสอบภายในนั่นเองนะครับ ส่วนที่สองก็คือมาตรฐานการปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายในนะครับ ส่วนที่สามจะเป็นคำแนะนำในการปฏิบัติงานนะครับ ส่วนที่สี่ก็จะเป็นการพัฒนาและช่วยเหลือในการปฏิบัติงาน นักศึกษาดูนะครับว่าข้อแตกต่างกันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่ง framework แรกนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นั้นจะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนใช่ไหมครับ ซึ่ง ส่วนแรกที่สถาบันผู้ตรวจสอบภายในสากลได้ให้ความสำคัญก็คือความรับผิดชอบของการตรวจสอบภายในใช่ไหมครับ หรือว่าแถลงการความรับผิดชอบของผู้ตรวจสอบภายใน แต่ว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ สถาบันผู้ตรวจสอบภายในสากลก็จะก็จะเน้นในเรื่องของจริยธรรมเป็นอันดับแรกนะครับ จริยธรรมของวิชาชีพตรวจสอบภายในนะครับ จริยธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของนามธรรมเกี่ยวข้องกับความดีงามหรือว่าคุณธรรม นะครับ ก่อนที่เราจะศึกษาเรื่องของจริยธรรมของวิชาชีพตรวจสอบภายในเนี่ยนะครับ เราก็ควรที่จะเข้าใจความหมายของคำว่าคุณธรรม จริยธรรม จรรยาวิชาชีพ และจรรยาบรรณก่อนนะครับ คุณธรรมคืออะไร คุณธรรมก็คือความดีงามในจิตใจของมนุษย์ ซึ่งทำให้เคยชินกับความประพฤติด้วยความดีงามนั้น หรือหลักมาตรฐานแห่งความประพฤติในทางที่ดีที่ชอบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับกันว่าเป็นสิ่งที่ถูกที่ควร นะครับ จริยธรรมหมายถึงอะไร จริยธรรมก็คือธรรมะที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ หรือศีลธรรมอันดี หรือแนวคิดของการปฏิบัติตนว่าถูกหรือผิด ทำให้เราทราบว่าพฤติกรรมของเรานั้นผิดศีลข้อไหน อย่างไรนะครับ จรรยาวิชาชีพล่ะนะครับ จรรยาวิชาชีพคืออะไร ก็คือกฎเกณฑ์ความประพฤติ หรือมารยาทในการประกอบวิชาชีพของผู้ประกอบวิชาชีพแต่ละสาขา นะครับ อย่างเช่น แพทย์ วิศวกร ทนายความ ผู้สอบบัญชี เป็นต้นนะครับ จรรยาวิชาชีพนี้จะมีผลที่ผูกพันทางจิตใจของผู้ประกอบวิชาชีพ นะครับ โดยมีศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพของตนนั้นเป็นประกัน นะครับ ส่วนคำว่าจรรยาบรรณนะครับ จรรยาบรรณนั้นเป็นจรรยาวิชาชีพที่กำหนดขึ้นมา แล้วนำมาประมวลไว้ เพื่อให้ผู้ประกอบวิชาชีพแต่ละสาขา ทุกสาขานะครับ ได้มีหลักเกณฑ์ยึดถือในการประกอบวิชาชีพของตน นะครับ และใช้เป็นมาตรฐานแห่งความประพฤติสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพ นะครับ ที่แตกต่างกันระหว่างจรรยาวิชาชีพกับจรรยาบรรณก็คือ จรรยาวิชาชีพนั้นนะครับ เป็นกฎเกณฑ์ความประพฤติสำหรับวิชาชีพนั้นๆ โดยตรงนะครับ โดยมีศักดิ์ศรีแห่งอาชีพ นะครับ หรือว่าศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นเดิมพัน นะครับ แต่ว่าจรรยาบรรณนี้จะใช้ร่วมกันโดยทั่วไปทุกอาชีพทุกสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูนักเรียนพ่อค้าประชาชนพวกนี้นะครับ ก็จะใช้จรรยาบรรณจะต้องมีจรรยาบรรณร่วมกันนะครับ วัตถุประสงค์ของจริยธรรมของวิชาชีพตรวจสอบภายใน นะครับ ผู้ประกอบวิชาชีพตรวจสอบภายในนั้นนะครับ ควรที่จะมีจรรยาบรรณหรือจริยธรรมแห่งวิชาชีพ สถาบันผู้ตรวจสอบภายในสากลหรือว่า ไอ ไอ เอ เนี่ยนะครับ ก็ได้กำหนดจริยธรรมให้ผู้ประกอบวิชาชีพตรวจสอบภายในได้ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อเป็นการยกฐานะและศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพตรวจสอบภายใน นะครับ สอง เพื่อให้วิชาชีพตรวจสอบภายในนั้นเป็นที่ยกย่องและยอมรับนับถือของบุคคลทั่วไป รวมทั้งการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพด้วย โครงสร้างของจริยธรรมของวิชาชีพตรวจสอบภายใน จริยธรรมของวิชาชีพตรวจสอบภายในนั้นอาจจะแบ่งได้เป็นสามส่วนนะครับ ก็คือข้อคิดเบื้องต้น หลักพื้นฐาน ข้อกำหนด ข้อคิดเบื้องต้นนี้จะกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของจริยธรรม คำนิยามของการตรวจสอบภายใน องค์ประกอบของจริยธรรม การถือปฏิบัติและการบังคับใช้นะครับ ส่วนหลักพื้นฐานนะครับ มันจะมีอยู่สี่ข้อ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ และข้อกำหนดนั้นนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในหน้าถัดไป โครงสร้างของจริยธรรมของวิชาชีพตรวจสอบภายในในส่วนที่สองก็คือหลักการพื้นฐาน นะครับ หลักการพื้นฐานที่เกี่ยวกับวิชาชีพและการปฏิบัติงานตรวจสอบภายใน ผู้ตรวจสอบภายในทุกคนควรยึดถือและดำรงไว้ซึ่งหลักพื้นฐานดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ความมีจุดยืนที่มั่นคงนะครับ ความมีจุดยืนที่มั่นคงของผู้ตรวจสอบภายในนั้นนะครับ มันจะก่อให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ และเป็นรากฐานแห่งการตัดสินใจที่น่าเชื่อถือและยอมรับจากบุคคลทั่วไป นะครับ สอง ความเที่ยงธรรม นะครับ ผู้ตรวจสอบภายในนั้นนะครับ เป็นผู้ประกอบวิชาชีพที่เป็นมืออาชีพ จะต้องมีความเที่ยงธรรมนะครับ เที่ยงธรรมในเรื่องของการรวบรวมข้อมูล ในเรื่องของการประเมินผล ในเรื่องของการสื่อสารข้อมูลในกิจกรรม หรือกระบวนการที่เข้าไปตรวจสอบนั้น ผู้ตรวจสอบภายในจะต้องมีความเชื่ออย่างสุจริตใจในผลงานของตน และจะต้องไม่ปล่อยให้ผลประโยชน์ส่วนตัวหรือว่าความรู้สึกนึกคิดของบุคคลอื่นเข้ามามีอิทธิพลเหนือการประเมินของตน นะครับ และต้องไม่ตกอยู่ภายใต้อานัตของใครด้วยนะครับ การรักษาความลับ ผู้ตรวจสอบภายในจะเป็นผู้ที่เคารพต่อคุณค่าและสิทธิ์แห่งข้อมูลที่ตนได้รับทราบ และต้องไม่เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้มีอำนาจหน้าที่โดยตรงเสียก่อนนะครับ ยกเว้นได้ยกเว้นในกรณีที่มีพันธะในแง่เรื่องของกฎหมายหรือว่าอาชีพเท่านั้น นะครับ ความรู้ความสามารถในหน้าที่หรือว่าความชำนาญงาน ผู้ตรวจสอบภายในต้องนำความรู้ทักษะ ประสบการณ์ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ให้บริการตรวจสอบภายในอย่างเต็มที่ นะครับ ทั้งหมดนี้ทั้งสี่ข้อนี้คือหลักพื้นฐานของผู้ประกอบวิชาชีพตรวจสอบภายในที่จะต้องยึดถือและดำรงไว้นะครับ โครงสร้างของจริยธรรมของวิชาชีพตรวจสอบภายในในส่วนที่สามก็คือข้อกำหนด ข้อกำหนดนี้นะครับจะกล่าวถึงบรรทัดฐานของพฤติกรรม ซึ่งคาดว่าผู้ตรวจสอบภายในควรจะเป็นนะครับ กฎเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นเครื่องช่วยในการตีความหลักพื้นฐานนะครับ หลักพื้นฐานที่อาจารย์กล่าวมาก่อนหน้านี้ก็คือ ตีความในเรื่องของความมีจุดยืนที่มั่นคง ตีความในเรื่องของความเที่ยงธรรม ตีความในเรื่องของความการรักษาความลับ ตีความในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่หรือความชำนาญงาน นะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ นะครับ และมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นแนวทางให้ผู้ตรวจสอบภายในประพฤติตนอย่างมีจรรยาบรรณ นะครับ ข้อกำหนดในจริยธรรมของผู้ตรวจสอบภายในนั้นนะครับ เป็นหลักพื้นฐานในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจสอบภายในพึงปฏิบัติ โดยใช้สามัญสำนึกและวิจารณญาณอันเหมาะสมของตัวเองนะครับ มาตรฐานการปฏิบัติงานวิชาชีพตรวจสอบภายใน ในหัวข้อนี้นะครับ อาจารย์จะกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานของวิชาชีพตรวจสอบภายใน และส่วนประกอบของมาตรฐานการปฏิบัติงานวิชาชีพตรวจสอบภายใน นะครับอ่ะเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ วัตถุประสงค์ของการกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานวิชาชีพตรวจสอบภายใน มาตรฐานการปฏิบัติงานวิชาชีพตรวจสอบภายในนั้นนะครับ ได้กำหนดขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อให้ผู้บริหารทุกระดับ คณะกรรมการ ผู้ตรวจสอบบัญชี และบุคคลที่เกี่ยวข้องในองค์กรทราบ บทบาทความรับผิดชอบ และข้อปฏิบัติหลักของการปฏิบัติงานตรวจสอบภายในอย่างที่ควรจะเป็น นะครับ สอง นะครับ เพื่อกำหนดขอบเขตหรือกรอบในการปฏิบัติงาน และการเพิ่มคุณค่างานตรวจสอบภายในในวงกว้างนะครับ สาม เพื่อกำหนดมาตรฐานในการวัดผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานตรวจสอบภายใน หรือผู้ตรวจสอบภายในนะครับ สี่ เพื่อสนับสนุนให้เกิดการปรับปรุงกระบวนการและปฏิบัติงานให้ดีขึ้นในองค์กร นะครับ ส่วนประกอบของมาตรฐานการปฏิบัติงานวิชาชีพตรวจสอบภายใน นักศึกษาครับ เมื่อเดือนมกราคม คริสตศักราช สองพันสอง นะครับ สถาบันผู้ตรวจสอบภายในสากลเนี่ยนะครับ หรือว่า ไอ ไอ เอ เนี่ย ก็ได้ปรับปรุงมาตรฐานใหม่ โดยมาตรฐานการตรวจสอบภายในจะประกอบไปด้วยข้อปฏิบัติหลักๆของการปฏิบัติงานตรวจสอบภายใน นะครับ คือแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือมาตรฐานด้านคุณสมบัติ และส่วนที่สองก็คือมาตรฐานด้านการปฏิบัติงาน อย่างไรก็ตามเพื่อสะดวกต่อการทำความเข้าใจ สะดวกต่อการนำไปใช้ หรือว่าสะดวกต่อการนำไปอ้างอิง หรือว่าแก้ไขต่อไป นะครับ ไอ ไอ เอ จึงได้ให้มีรหัสตัวเลขกำกับไว้ในแต่ละหมวด ในแต่ละหัวข้อของมาตรฐานนะครับ พร้อมกับอธิบายถึงการนำมาตรฐานนั้นนะครับ ไปใช้ในงานด้านบริการต่างๆนะครับ อย่างเช่นให้บริการด้านหลักประกัน หรือว่าให้บริการด้านคำปรึกษา นะครับ มาตรฐานด้านคุณสมบัติเนี่ยนะครับ จะใช้เป็นรหัสชุดที่ หนึ่งพัน นะครับ รหัสชุดที่ หนึ่งพัน ซึ่งเป็นมาตรฐานที่กล่าวถึงลักษณะของหน่วยงานและบุคลากรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบภายใน นะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่รหัสมาตรฐานที่ หนึ่งพัน เป็นต้นไปนะครับ อย่างเช่น รหัสที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็จะเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติด้านความเป็นอิสระและเที่ยงธรรม อย่างเงี้ยนะครับ สองนะครับมาตรฐานการปฏิบัติงานชุดที่ สองพัน นะครับชุดที่ สองพัน เนี่ยก็คือเป็นมาตรฐานการปฏิบัติงานนะครับเป็นมาตรฐานการปฏิบัติงานเป็นมาตรฐานที่กล่าวถึงลักษณะ ของการตรวจสอบภายในและบรรทัดฐานที่สามารถใช้ประเมินผลการปฏิบัติงานตรวจสอบภายในนะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่รหัสมาตรฐานที่ สองพัน อย่างเงี้ยนะครับเช่นรหัสที่ สองพันสอง ก็จะเป็นมาตรฐานการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการวางแผนภารกิจอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะทีนี้มาตรฐานการนำไปใช้ นะครับหรือว่ามาตรฐานการนำไปปฏิบัติ นะครับรหัสที่ใช้เนี่ยนะครับจะเป็นจะขึ้นอยู่กับว่านำมาตรฐานด้านใดไปใช้นะครับจะด้านคุณสมบัติหรือว่าด้านมาตรฐานการด้านมาตรฐานการปฏิบัติงานเนี่ยไปใช้นะครับมาตรฐานการนำไปปฏิบัติหรือว่านำไปใช้เนี่ยนะครับจะเป็นการอธิบายถึงการนำมาตรฐานด้านคุณสมบัติและด้านการปฏิบัติงานเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในแต่ละเรื่อง นะครับสำหรับงานด้านการให้หลักประกันจะแทนด้วยเลขรหัสมาตรฐานของด้านนั้นๆนะครับแต่จะต่อท้ายด้วย A อย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ เอ หนึ่ง อย่างนี้นะครับก็จะเป็นการอธิบายถึงความอิสระภายในองค์กรในส่วนที่เกี่ยวกับงานให้บริการให้หลักประกันอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับงานด้านการให้คำปรึกษาก็จะแทนด้วยตัวเลขมาตรฐาน นะครับที่มีอักษรต่อท้ายด้วย C อย่างเงี้ยครับใช้ C ต่อท้ายอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ซี หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นการอธิบายถึงความเป็นอิสระภายในองค์กรในส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยนะครับ C ก็คือ Consult ใช่ไหมครับ A ก็คือ Assurance นะครับ เมื่อเดือนตุลาคมคริสตศักราช สองพันสิบ นะครับ ไอ ไอ เอ หรือว่าสถาบันผู้ตรวจสอบภายในสากลเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงมาตรฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยส่วนประกอบของมาตรฐานการปฏิบัติงานวิชาชีพตรวจสอบภายใน ดังที่แสดงในภาพนี้นะครับนักศึกษาดูนะครับ มาตรฐานการปฏิบัติงานวิชาชีพตรวจสอบภายในนะครับ จะประกอบไปด้วยมาตรฐานด้านคุณสมบัติรหัสชุดที่ หนึ่งพัน นะครับ มาตรฐานด้านการปฏิบัติงานรหัสชุดที่ สองพัน นะครับ มาตรฐานด้านการนำไปใช้นะครับ ซึ่งมาตรฐานด้านคุณสมบัติรหัสที่ หนึ่งพัน นั้นนะครับ จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับลักษณะขององค์กร และบุคลากรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบภายใน ส่วนรหัสชุดที่ สองพัน หรือว่ามาตรฐานการปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ จะเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวกับลักษณะของงานตรวจสอบภายในและหลักเกณฑ์ทางคุณภาพนะครับ มาตรฐานการนำไปใช้ก็คือจะใช้สำหรับกิจกรรมให้หลักประกันหรือว่า A Assurance นะครับ และกิจกรรมให้คำปรึกษานะครับ C Consulting สำหรับส่วนประกอบของมาตรฐานด้านคุณสมบัตินะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ มาตรฐานด้านคุณสมบัติรหัสที่ หนึ่งพัน นะครับ ก็จะมี หนึ่งพัน จะพูดถึงเรื่องของวัตถุประสงค์ อำนาจหน้าที่ และภาระหน้าที่นะครับ รหัสที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จะพูดถึงในเรื่องของความเป็นอิสระและความเที่ยงธรรมนะครับ รหัสที่ หนึ่งพันสองร้อย จะพูดถึงในเรื่องของความเชี่ยวชาญ และความระมัดระวังในการประกอบวิชาชีพ รหัสที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ จะประกอบจะเป็นการประกันคุณภาพและโปรแกรมปรับปรุงแก้ไข ส่วนประกอบของมาตรฐานการปฏิบัติงานนะครับ มาตรฐานการปฏิบัติงานรหัสชุดที่ สองพัน จะเป็นดังต่อไปนี้นะครับ สองพัน จะเป็นเรื่องของการจัดการควบคุมภายในนะครับ สองพันหนึ่งร้อย จะเป็นลักษณะของงานตรวจสอบภายใน สองพันสองร้อย จะเป็นเรื่องของการวางแผนภารกิจนะครับ สองพันสามร้อย จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมาย สองพันสี่ร้อย จะเป็นการสื่อสารผลลัพธ์ สองพันห้าร้อย จะเป็นความคืบหน้าในการติดตามผลนะครับ สองพันหกร้อย จะเป็นการยอมรับสภาพความเสี่ยงของฝ่ายจัดการ นะครับ นักศึกษาครับในหัวข้อเรื่องของแต่ละมาตรฐานการปฏิบัติงานของการตรวจสอบภายใน ในเรื่องของรายละเอียดของแต่ละหัวข้อนั้น อาจารย์จะไม่กล่าวถึงในที่นี้นะครับ นักศึกษา ถ้านักศึกษามีหนังสือ ถ้านักศึกษาเปิดดูนักศึกษาก็จะเห็นว่ามันเป็น มันเป็นข้อปลีกย่อยลงไปอีกนะครับ คล้ายๆกับกฎหมายที่ระบุไว้ให้ปฏิบัตินะครับ ดังนั้นอาจารย์จะไม่เข้าไปเจาะลึกลงไปในรายละเอียดนะครับ เพราะข้อมูลมันจะเยอะเกินไปนะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อต่อไป คำแนะนำในการปฏิบัติงาน Practice Advisory หรือว่า พี เอ เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นแนวทางอย่างไม่เป็นทางการ และเป็นเนื้อหาส่วนใหญ่ที่อยู่ใน The Red Book นะครับ คณะกรรมการประเด็นวิชาชีพของ ไอ ไอ เอ หรือว่าสถาบันผู้ตรวจสอบภายในสากลเนี่ยนะครับ นำประเด็นปัญหาในการปฏิบัติงานมารวมไว้ใน พี เอ นี้นะครับ พร้อมกับเสริมสร้างข้อปฏิบัติใหม่ เพื่อให้ครอบคลุมถึงภาระที่ไม่เคยมีมาก่อนก่อนหน้านี้ คณะกรรมการน่ะนะครับนำ พี เอ มาใช้เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างมาตรฐานขึ้นมา และอีกในหนึ่งเราก็สามารถที่จะพูดได้นะครับว่า พี เอ นั้นเป็นมีส่วนช่วยขยายความมาตรฐานให้เป็นที่เข้าใจมากขึ้น และสามารถนำไปใช้ในกรณีพิเศษของการตรวจสอบภายใน นะครับ คำแนะนำในการปฏิบัติงานหรือว่า พี เอ บางประการ ก็อาจจะใช้ได้ดีกับงานตรวจสอบภายในทั่วๆไป แต่ก็มีบางกรณีนะครับที่มันจะเหมาะสมสำหรับการนำมาประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรมเฉพาะทาง นะครับ การตรวจสอบภายในที่มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป หรือว่าอยู่ในสภาพภูมิศาสตร์บางพื้นที่นะครับ หัวใจสำคัญของการปฏิบัติที่เคยกำหนดอยู่ใน The Red Book ก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับให้เป็นคำแนะนำในการปฏิบัติงานแทน และคำแนะนำในการปฏิบัติงานหรือว่า พี เอ นี้ก็จะถูกเผยแพร่ในเว็บไซต์ของ ไอ ไอ เอ หรือว่าสถาบันผู้ตรวจสอบภายในนั่นเอง การพัฒนาและความช่วยเหลือในการปฏิบัติงาน การพัฒนาและความช่วยเหลือในการปฏิบัติงานหมายรวมถึง สื่อในการให้ความรู้ การศึกษาวิจัย การจัดประชุมสัมมนาและความช่วยเหลืออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานทางด้านวิชาชีพตรวจสอบภายใน ซึ่งเสนอเทคนิคและขั้นตอนต่างๆ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์และความสามารถของผู้ตรวจสอบภายใน รวมทั้งกระบวนการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง การพัฒนาและความช่วยเหลือด้านการปฏิบัติงานนี้นะครับ จะทำให้ผู้ปฏิบัติงานตรวจสอบภายในนั้นนะครับ มีโอกาสได้รับทราบความคิดเห็น และทัศนะของผู้เชี่ยวชาญต่างๆ มากมายเลยนะครับ ตลอดจนนะครับทราบถึงแหล่งข้อมูลอื่นๆ ของสถาบันผู้ตรวจสอบภายในสากลด้วย นักศึกษาครับมาถึงจุดนี้แล้วก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ อาจารย์ก็ขอสรุปให้นักศึกษาเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของแม่บทของการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานวิชาชีพตรวจสอบภายในนั่นเองนะครับ อาจารย์ได้พูดถึงหรือว่าอธิบายให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้าใจในเรื่องของจริยธรรม หรือประมวลจรรยาบรรณของวิชาชีพตรวจสอบภายใน นะครับ และอธิบายเรื่องของมาตรฐาน นะครับ มาตรฐานในเรื่องของการปฏิบัติงานวิชาชีพตรวจสอบภายใน อธิบายเรื่องคำแนะนำในการปฏิบัติงาน อธิบายในเรื่องของการพัฒนาและความช่วยเหลือในการปฏิบัติงาน นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ นักศึกษากลับไปอ่านกลับไปทบทวนนะครับ ให้ตัวเองเข้าใจนะครับ เพื่อจะได้ สอบได้นะครับ อย่าลืมนะครับ การช่วยเหลือตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ